ขออำนวยพร อำนวยพร ที่เป็นพรแก่นแท้ ในวันแม่แห่งชาติ วันแม่ เป็นวันประกาศ ความงดงาม ของพลังแห่งศัพท์ ที่ เรา ใช้เรียกขานกันกับ สตรีผู้หนึ่งที่ตั้งครรภ์เรามา ดูแลเรามา ออกคลอด เรามา เป็นบุคคลที่ เราอยู่กับท่าน นานที่สุดโดยการเลี้ยงดูของ คุณพ่อ คุณพ่อทั้งหลายก็เห็นความสำคัญ ของคุณแม่ จึง ยกให้วันนี้เป็นวันแม่ วันแม่คือวันแห่งพลัง พลังวันแม่ คือ วัน ที่เราทั้งหลาย ที่เกิดมารู้จักคำว่าแม่แม่เป็นคำแรกที่ลูกพูดเป็น นะ ดังนั้นวันนี้ จึงขอปรารภ ธรรมะ กับท่านทั้งหลาย ที่เกิดมาในเพศ ที่ มีความงดงามของชีวิตคือเพศแม่ ขอให้เรารู้ว่า เราเกิดมา ได้ชื่อว่าเป็นสายตระกูลของความเป็นแม่ หลายๆท่าน ได้ รับเกียรติประวัติ ในความเป็นมนุษย์ คือ การได้เป็นแม่คน ได้เป็นแม่คน ความเป็นแม่คนเราถือว่า เป็นเกียรติประวัติสูงล้นอยู่แล้ว ความเป็นแม่เลี้ยงคน บางทีแม่ออกมาได้ให้ลูกมี แต่ก็ ไม่ได้เลี้ยงลูก ไม่ได้เลี้ยงลูก แม่ที่เป็นแม่คนแล้วยังเป็นแม่เลี้ยงลูก ปลูกฝังให้ลูก มีคุณธรรมเหมือนอย่างใจแม่ เรียกว่า แม่ในดวงใจของลูก นี่ถือว่าเป็นกำลัง นั้นจึงขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ที่เกิดมา ได้สัญลักษณ์ ของความเป็นแม่ เป็นสตรีเพศ สตรีคือผู้มีสติ แม่เนี่ยเป็นผู้ใช้สติมากที่สุด ใช้สติมากที่สุด นั้นก็คณะนำทองเราเนี่ยถูกปลูกฝัง ปลูกฝังให้คำว่าแม่เนี่ยเป็น พลัง อย่าง เรา คนที่เกิดมามีแม่ เกิดมามีแม่ แล้ว คุณแม่ เป็น บุคคลผู้มีพระคุณ ที่ไม่มีขาดจางหายไปจากชีวิตเราเลย ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายที่ มี วันแม่แห่งชาติผ่านมาขอให้เรารึกถึง คุณแม่ ถ้าใครรึกถึงแม่ในวันนี้ ก็จะเสมือนหนึ่งได้แม่แรง แม่แรง แม่แรงที่ยกระดับเราขึ้น ให้สูงกว่าเก่า ภาระที่หนักหน่วง พ่วงอยู่ในชีวิตถ้าหากเราคิดถึงคำว่าแม่แม่แม่ประจำเนี่ย จะมีพลัง แม่ คือ พระอรหันต์ของลูก ลูก เราเกิดมาไม่ได้เจอพระโมคคัลลาพระสารีบุตร เจอพระศิวลี ถ้าเรามีแม่เราไปกราบแม่เท่ากับเราไหว้ พระอรหันต์ พระอรหันต์ อรหันต์เหมือนกับอรหันต์แท้คือ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระศิวลีโกณฑัญญวัปปะเหล่านี้เป็นต้น แม่คือพระ ประจำครอบครัวของเรา ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ถือว่าประเสริฐ วันแม่แห่งชาติ ขอให้คุณธรรมแก่ท่านทั้งหลายว่า เราควรจะรึกถึงแม่สี่ประเภท แม่ประเภทที่หนึ่ง <coughs> คือแม่ แม่ของประเทศ ซึ่งเราใช้ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหา เป็นวันแม่แห่งชาติ ด้วยอาศัยวัน แห่งการประสูติของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งพระองค์ก็ทรงทำหน้าที่เป็นแม่ ที่มีโอรสมีธิดา สนองพระเดชพระคุณงานการต่างๆช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมี ราชกิจในการออกช่วยเหลือประชาชนสาธารณกิจออกปฏิบัติธรรม ในวาระโอกาสสำคัญสำคัญ เราควรคิดถึงพระองค์ท่านว่าท่านเป็นแม่ของประเทศ แม่ของลูก เรามีแม่ ในฐานะที่เราเป็นลูกของแม่ เราควรนึกถึงแม่เรา ท่านจะมีชีวิตอยู่หรือหาไม่ก็ตามแต่คุณของท่านยังอยู่กับเราคิดถึงคุณของท่าน สาม
กินแล้วลูก อร่อย
แม่ของ โลก คือพระพุทธมารดา สมเด็จแม่ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรง ให้ประสูติการแก่พระกุมาร เจ็ดวันก็สิ้นพระชนม์แล้ว พุทธเจ้าตามไปโปรดแม่ถึงดาวดึงส์สวรรค์วันนี้วันแม่ที่มีพลังคือวันแม่ ของชาวโลกคือแม่ของศาสนาของโลก ส่วนที่สี่ก็คือ ขอปลูกฝังให้กับบุคคลที่จะไปเป็นแม่ ต่อไป ลูกๆหลานๆเราเรียนหนังสือคุณแม่ก็ควรทำเป็นตัวอย่าง ให้ลูกเตรียมที่จะเป็นแม่ที่ดีมีคุณภาพต่อไป นำทองนำธรรม ค้ำจุนสังคม ทุกอย่างมีได้ เหมือนอย่างที่ บันดาลดล เหมือนกับ มงคล ได้นำภาพนี้ไปกระจายขยายความ โดยปรารภของคุณแม่ คุณแม่พัชราหวังว่องวิทย์ นะคุณแม่ตัวอย่าง คุณแม่ที่เป็นแบบอย่างในการประกอบสัมมาอาชีพ ในการครองชีวิตในการครองตน โดยมีคุณสุรศักดิ์วิสุทธากุล คุณพ่อทำหน้าที่เป็นคุณแม่ด้วยนะดูแลบ้าน นี่เป็นตัวอย่างคู่ที่เราเห็นนะ เป็นตัวอย่างคู่ฉะนั้นก็ขอฝากพร จากแดนพระพุทธองค์นะทุกคน ทุกคนฝากพรจากแดนพุทธองค์
สาธุ สาธุ
ได้รับพรจากแดนพุทธองค์นะ
สาธุเจ้าค่ะโอสาธุ
อภิวาทนาสีลีสนิจัง
สาธุ สาธุเหม
วุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอาพวกเราพี่น้องนำทองว่าตามนะ มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อุปัฏฐานัง
อุปัฏฐานัง
ปุตตทารัสสะ
ปุตตะทารัสสะ
สังฆโห
สังคโห
อนากุรา
อนาตุลา
จะกัมมันตา
จะกัมมันตา
เอตัมมัง
เอตัมมัง
คารมุตตมัง
คลมุตตมัง
สาธุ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 
สา ธุ สาธุ สา ธุ
อะ